จะเป็นช้างหรือว่าเป็นไดโนเสาร์ รุ่นใหญ่นะครับ เนี่ย เจอแต่ขี้นะครับ แต่ว่ากระดูกอาจจะ ถูกทำลายไปแล้วนะครับเนี่ยพลิกมาให้ดูนะครับ เนี่ย มันจะชี้ให้ดูว่า อันนี้มันเป็นปล้องนะครับ นี่เป็นปล้อง มันเป็นหินหมดแล้วครับเนี่ยขี้กลายเป็นหิน แต่ว่ามันยังมีรูปทรงของต้นพืชอยู่นะครับ เดี๋ยวโทษที นี่เนี่ย หนึ่งไม้ปล้องนะครับ มันเหมือนกับต้นไม้ที่เป็นพวก ใหญ่กว่าหญ้าคานะครับ <coughs> เหมือนอาจจะเล็กกว่าต้นอ้อยนะครับ เนี่ยเล็กกว่าต้นอ้อยนะครับ อาจจะเป็นพืช ใบเลี้ยงเดี่ยวนั่นแหละครับเนี่ยมันกินพืชแล้วมันก็ขี้ออกมานะครับ เสร็จแล้วขี้นี่ก็ถูกถมอย่างถูกวิธีนั่นแหละครับเมื่อประมาณล้านปีที่แล้วนะครับ ไม่ต้องพูดถึงร้อยล้านหรอกมันยาวไปเอาแค่ล้านปีเนี่ยก็หน้ามืดแล้วครับ <laughs> เดี๋ยว หาที่ให้ดูหน่อย คือ เนี่ย นี่แหละครับ เนี่ยมันยังเป็น ชิ้นส่วนของพืชอยู่นะครับ มันยังย่อยไม่หมด เหมือนก็เป็นขี้ช้างนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไดโนเสาร์ชนิดกินพืช หรือว่าซากดึกดำบรรพ์นะครับ ไดโนเสาร์ฟอสซิลมันก็ ความหมายเดียวกันคือ ซากดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิตนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมเทียบกับขี้เสือแล้วขี้เสือแค่นี้เห็นไหมขี้เสือมันใหญ่แค่นี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบว่าขี้อะไรเนี่ย แต่ใหญ่สุดก็คือเนี่ย ก็เลยมองว่าอาจจะเป็น รุ่นใหญ่เท่าช้างนะอาจจะเป็นพันธุ์พวกทีเร็กหรืออะไรประมาณนั้นเอ้ยทีเร็กมันไม่กินพืชเนี่ย เป็นสัตว์กินพืชนะครับ คงจะเป็นช้างนะครับเดาๆเอาช้างเมื่อ100 ล้านปีที่แล้วลองนึกเอาก็แล้วกัน <laughs> เห็นไหมครับ มีไข่ไดโนเสาร์ แล้วก็มีขี้ไดโนเสาร์